สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 15 เมษายน ปี 66 นะคำเตือน ทางช่องไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 8 กับ 1 2 0 2 1 2 4 2 5 2 8 5 0 5 1 5 2 5 4 5 8 2 5 1 8 1 5 5 8 2 1 8 2 เนาะ 2 1 1 2 5 8 8 5ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายนะ 2 กับ 5 3 กับ 6 ที่มันต่างกันเด้อ 8 กับ 1 มาเหมือนกันนะ ต่อไป VIP บ่าย 3 กับ 6 8 กับ 1 3 0 3 1 3 5 3 6 3 8 6 0 6 1 6 3 6 5 6 6 6 8 นะ 3 6 0 0 8 1 3 8 1 แล้วก็ 183 เอ้า ตัวเดียวกันเนาะ 683 เด้อ683 ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นนะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเนาะแต่เลขมันมาตัวเดียวกันนะ ต่างกันก็เอาตัวที่ต่างเสริมเข้ามาเนาะโชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ